คุณรู้ไหมครับว่าเครื่องดื่มบางอย่างที่เราดื่มกันเป็นประจำ อาจทำให้ไตทำงานหนักขึ้นแบบไม่รู้ตัว
จริงค่ะ อย่างน้ำอัดลม หลายคนชอบมาก แต่มีทั้งน้ำตาลสูง และฟอสฟอรัสที่อาจทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นค่ะ
ยังไม่หมดนะครับ ชา กาแฟ ถ้าดื่มเข้มๆ หรือบ่อยเกินไป คาเฟอีนจะไปกระตุ้นให้ความดันโลหิตสูงขึ้น เสี่ยงต่อโรคไตได้เหมือนกัน
ส่วนเครื่องดื่มชูกำลัง แค่ดูส่วนผสมก็เจอโซเดียมกับคาเฟอีนสูงมาก ถ้าดื่มบ่อย ไตต้องทำงานหนักแน่นอนค่ะ
แล้วน้ำผลไม้กล่องที่คิดว่า healthy จริง ๆ ก็แอบซ่อนน้ำตาลเอาไว้ไม่น้อยเลยนะครับ
ดังนั้น คนที่มีปัญหาไต หรืออยากป้องกันโรคไต ควรเลือกดื่มน้ำเปล่าเป็นหลักดีที่สุดค่ะ
และถ้าใครกำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องโปรตีนที่ดีต่อผู้ป่วยโรคไต
ขอแนะนำเลยค่ะอะมิโนวิตดี ผลิตภัณฑ์ทดแทนโปรตีนจากธรรมชาติ สูตรใหม่ เพิ่มโปรตีนจากถั่วลันเตา เติมวิตามิน ดี สาม และไม่มีส่วนผสมของนม เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องไต และคนที่อยากดูแลสุขภาพค่ะ
ตอนนี้มีราคาพิเศษ สั่งซื้อได้ง่ายๆ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Everyday Wellness สุขภาพดีมีได้ทุกวัน เพื่อไม่พลาดสาระสุขภาพดีๆนะคะ